ทุเรียนดินนะคะ นี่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 
ใช่ใช่ใช่
ไกลมากมันไกลจากทรงพุ่มนะการที่เราการที่คุณลุงใช้กิ่งมะม่วงหรือกิ่งไม้ที่เศษแห้ง
ใบมะม่วง
ใช่ใบพืชที่แห้งแล้วลุงเขามาคุมโคนไว้นะคะใครที่มีหญ้ามีแบบอะไรเงี้ยรอให้แห้งแล้วมาใส่เพื่อนๆมาดูค่ะรากฟูมากเลยค่ะลุงเขาคุ้ยใบมะม่วงออกเห็นไหมคะใบมะม่วงมีประโยชน์มากเมื่อย่อยสลายแล้วก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีเลยค่ะทำให้ดินนี้ร่วนซุย นี่อันนี้คือเจ้าของสวนคุณลุงนะคะที่อยู่ในเขตเนินมะปรางค่ะมา
ของไซย้อย
สวัสดีคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรคะรายงานตัวไหน
เออหวัดดีครับผมลุงบุญ
อือหือ
เออ ไล่ทุเรียนหมอนทองตาบุญ
ใช่
ป่าคาย
ป่าคายอยู่ในอำเภอเนินมะปรางใช่ไหมเขตนี้
เออ ใช่อำเภอตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปราง
ค่ะ แล้วลุงขาเคล็ดลับดีๆก่อนที่ลุงจะปลูกทุเรียนเนี่ย มีวิธีการดูแลดินยังไงก่อน
ก็
หรือ
ทีแรกก็ปลูกน้ำ หว่างมะม่วง
อ
แล้วก็
ื ม
ใบมะม่วงต้นมะม่วง เราก็กวดเข้าถอนเข้า
อืม อืมแล้วไม่กลัวเชื้อราเหรอคะ
ไม่กลัว มียาอยู่
อืม
ยาเสียลา
นะ
แล้วก็ทำให้ดินซุยก็แล้วกันแล้วก็อย่าขาดน้ำ
อืมฮึ
การปลูกทุเรียนไม่มีตาย
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ไรแดงในตัวสำคัญมาก
ไรแดง
เขาชอบใบแก่ไม่ใช่ใบเล็กใบอ่อน
อืมแล้วไรแดงเนี่ยจะมาช่วงช่วง
อืม ช่วงมืดฝนมั่ง
อากาศ อ๋อมืดมืดฝนฝน
แล้วก็หัวหนาวมั่ง
อ๋อจะมาช่วงนั้น
เราก็ดูใบแก่มันนั่นใบกรอบๆแห้งๆนั่นแหละ
อื
มันเริ่มลง
ม
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
ตอนนี้
เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวานนี่มันจะเป็นรูปนี้ลายแดงเล่น
อ๋อเหรอคะ
ใบจะแห้งแล้วก็เริ่มกรอบ
อ๋อ
เออ
ช่วงนี้เจอแมลงที่เจอก็คือแมง
ก็มีแมงอีนูนกับลายแดง
แมงจีนูนลงอ่า
ใช่แมงอีนูนดำนั่นแหละตัวดำๆมันชอบกัดกินใบ
อ๋อจีนูนเล็กใช่ไหมคะ อืมคราวนี้ก็ต้องฉีดฆ่าแมลงไหม
ใช่ใช่เมื่อวานนี้ฉีดยาฆ่าแมลง
อืมเพราะว่า เดี๋ยวนี้สวนมะม่วงเขาส่วนมากจะฉีดยาฆ่าแมลงมันก็เลยมาลุมกินที่นี่เลย
ใช่ใช่ มันก็มาเล่นทุเรียนเรา
เออเราต้อง ดักไว้ก่อน นะคะ
อืม
แล้ว ที่นี่ น่าจะเป็นสวนแห่งแรกที่ปลูก
ใช่ใช่ของตำบลสยอยแปลงนี่แหละ
อืม
ของลุงตาสมบูรณ์นี่แหละ
สุดยอดค่ะวันนี้แม่ตุ๊กก็เลยพาทุกท่านเข้ามาชมสวนคุณลุงนะคะมาดูโคกของลุงค่ะเพื่อนๆค่ะก่อนหน้านี้เป็นดินที่โล่งที่โล่งโล่งแต่ว่ามีต้นมะม่วงแล้ว
โล่ง
สิ่งที่ลุงทำมาดูต้นนี้เป็นตัวอย่าง ลุงขาพาไปดูต้นที่ว่ามันจะตายอะค่ะ
เออนี่มานี่
อ่า
ใบแห้งแข็งหมดแล้ว
อ่าค่ะ
จนน่าแทบไว้ใจไม่ได้แล้วล่ะ
อือฮึต้นนี้เหรอ ใช่ไหม
ทีนี้ เอายาหยังใส่มันก็ไม่หาย
อืม
<laughs> ลุงก็ไปเอากิ่งไม้โพกโพกเพิกเพิก
อ่าฮะ
ดินผสมใบไม้มาเท
เห็นไหมคะ
รอบต้นมันเนี่ย
นี่
มันก็ฟื้นเลย
โอ้
เนี่ยตัวเนี้ย
นะคะ นี่ค่ะ
แห้งจะตายอยู่แล้วล่ะเอาดินเอา ดินซุยๆเนี่ยมาเฮอ้อมต้นอย่าไปหมโคนมันนะ นี่มี
นี่นี่เจอรากแล้วค่ะระบบรากเห็นไหมคะนี่ค่ะ
มีมี
นะคะ ระบบรากขึ้นมาแล้วฟูขึ้นเขาเหมือนเขาฟูขึ้นอย่างนี้เลยเนาะลุงเนาะ
นี่ ใช่ใช่ใช่
เมื่อดินดี อือฮึ
มันจะ ออกรากใหม่
แล้ว ดินไอ้ดินที่เราเอามาเทหรือเศษหญ้าที่เรามาเทเราต้องหมักฆ่าเชื้อก่อนไหม
ไม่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 เพราะว่าเราตากแห้งไว้แล้วมันไม่มีเชื้อราแล้วล่ะ
ไม่ อ๋อ โอเคค่ะ
มันหลายปีแล้วมันจะซุย
เนาะ ก็คือเราไปขูดเอาเอาดินแล้วก็หญ้าเศษหญ้าที่กองไว้ที่มันย่อยสลาย
ใช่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 
โอเคแล้วก็มาพูนโคกให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่
อืมดินตอนนี้ดินก็ ซุยเนาะ
ดินซุย
ดินซุยสวยงามมาก
รากมันก็ ระบบรากมันจะได้เดินเดินได้รอดเร็ว
อันนี้แสดงว่าเขากลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ได้ดี
เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาเริ่มมีการแตกยอดขึ้นมาใหม่นี้
ใช่ใช่
นะคะ นี่ค่ะ สวนลุงนะคะดีมากเลยค่ะเห็นว่าอ่ารอให้ลูกชายกลับมาก็จะตัดเริ่มตัดแต่งกิ่งใหม่
จะเอาลูกแล้วปีนี้
แล้วก็ อ่าปีนี้เริ่มที่จะเริ่มให้เขาทดลองเอาลูกนะคะ
ใช่
นี่ค่ะอุ้ยนะคะอันนี้เขาปีที่เท่าไหร่นะคุณลุงคะ
ปีที่ห้าเขานี่
อ่าต้นนี้ปีที่ห้านะคะนี่ค่ะ นี่ ก็ ปลูกทยอยปลูกก็เริ่มตั้งแต่รุ่นปีที่สองแล้วก็มาถึง่ปีที่ห้าอ๋อโอเค
ใช
ส่วนนี้ปีนี้ปีนี้จะเริ่มเอาลูกนี่ต้นนี้ก็สมบูรณ์มากเลยค่ะ สมบูรณ์เหมือนชื่อเจ้าของเลย
ใช่ใช่
อ่า มาดูมาดูแหนงแหนงเล็กๆอย่างนี้ลุงเอาไว้ไหมคะแหนงเล็กๆทยอยที่
อันนี้เรายังไม่เอาไว้อันนี้ไม่เอาไว้
แล้ววิธีการแต่งของลุงทำไง
ก็ใช้ตะไคร้ตัด
ไม่กรรไกรก็มือใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มือก็ได้
อ๋อลิอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่
ไม่ต้องพะงักพะงมเลยเนาะก็คือ
โอ้จะเป็นรักอะไรนักหนาแล้ว
อ๋อก็ใช้มือลิอย่างนี้เลย
ทีแรกนี่โอ้โหขนมขนมตัดนิดเดียวก็โอ้โห
เดี๋ยวนี้รู้สูตรใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ไหนป้าลองดึงตรงนี้ซิป้าป้าดึงยังไงนะคะ
ดึงเข้า ดึงออกดึงออกก่อนถ้าเขาบ่ดึงแล้วมันมันบ่ใหญ่
เออ อ๋อลิลงเลยใช่ไหมคะไม่ต้องใช้กรรไกรใช่ไหมคะโอ้
อืม เออนี่
ง่ายมากเลย
ดึงออกขะแหนงออก
เอาแขนงออก
นี่ขะแหนงออก
นี่ค่ะ อ๋อให้ไปเลี้ยงกิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
ให้เลี้ยงกิ่งใหญ่
อืมนี่ทำง่ายๆไม่ต้องใช้กรรไกรบางคนทนุถนอมแบบใช้กรรไกรเลยใช่ไหม
วันนี้ลุงยี่บตัดแถวเนี้ย โอ้ยมัน
โอ้โหโล่ง
เที่ยวเสียงว่าเขาก็
อืมเอาให้โล่ง
โอดบ่ได้นั่งไปนอนไปดึงมัน
อันนี้เป็นการทูบนะเนี่ย
อ่ะลุงสาเหตุที่เป็นก้านทูบอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรคะ
มันเป็น
เป็นการทูบคือ
อะไรวะมันขาด
เพี้ยเหรอ
อะไรไหมสักอย่างนี่แหละอะไรวะไอ้ตาบอกวันนั้นน่ะ
ขาด
อืม
เป็นเพื่อปีกไก่
อืม
มันขาด พวกแคลเซียมโพแทสเซียมพวกนี้แหละ
และ อ๋อ โอเค
เนี่ยเนี่ยเขาให้ตัดออกให้เบิดเนี่ยเออมันตายแล้วล่ะเนี่ยตาย
อ๋อกิ่งที่ว่าตายตายอย่างเงี้ยแล้วกิ่งที่เป็นก้านทูบตายตายไปแล้วแล้วก็เอาออกใช่ไหมคะเดี๋ยวมันก็ย่อยเดี๋ยวมันก็ออกเอง เดี๋ยวก็แตกมาใหม่เนาะ อันนี้เหมือนเหมือนเหมือน สงสัยต้องพูนโคนเหมือนไอ้นั่นแล้วเนี่ย
โคนอันนี้แล้ว
พูน อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วต้องขนดินข้างนอกใส่อีกเนี่ย
เนาะเหมือน
มันมันเห็นรากแล้ว
รากลอยใช่ไหมคะ
จ้ะไก่คุยออกไก่คุยดินออก
อ๋อพนักงานคุยออก ไอเราก็เอาใส่ไอ้พนักงานก็คุยออก
ต้องเอาดินข้างนอกมากบอีก
อืมก็คือเมื่อวานนี้ลุงลุงไป เยี่ยมชมสวนอื่นเขาแต่งให้ดูหรือว่าไง
ก็เขาแต่งสวย
ไปดูวิธี เขาแต่งสวย
ร่อนเหมือนมะม่วงแล้วเลย
อืม
เขาไม่กลัวตายซะด้วยต้นใหญ่แล้วล่ะ
อื
เขาเจ็ดปี
ม เจ็ดปี
เขาติดต้นละเขาเอาต้นละสามสิบลูก
คุณลุงค่ะบางที่เนี่ยเวลาเขาปลูกเขาต้องตัดราก รากขดของคุณลุงตัดไหมคะ
ของลุงก็ตัดเหมือนกัน
ตัด
ตัดที่มันงอ
ก็คือล้วงล้วงเข้าไปในเบ้ามันไหม
ใช่
ต้องล้วงก็คือ
ลองบีบออกที่ตัวดำๆอ่ะที่รากเขาใส่แกบใส่ลำมานั่นน่ะบีบออก
บีบ แกะ บีบออก
มันเป็นจะเป็นเสียลา
อืม
อืม
หรือแล้วแล้วแล้วไม่ต้องแล้วจะล้วงตัดครึ่งนึงถุงไหมไม่ไม่ไม่ได้ตัด
ไม่ไม่ไม่แค่รากแก้ว
อ๋อ อ๋อก็คือ
รากฝอยเราก็เอามือเขย่าเขย่าให้มันแตกออกเหมือนยุ่งมะพร้าวอ่ะ
อ่า
ให้มันบานออกมาหน่อยนึง
อืมตัด
จะได้เดินจะได้ถูกน้ำถูกดินแล้วมันจะเดินเร็ว
ก็คือ
ราก
ก็คือเราจะตัดแค่รากที่มันดำ
ใช่ถ้ารากแก้วที่มัน งอมากๆนั่นแหละ
ๆอืมตัดออก
ตัดออก
ก็คือไม่ต้องไปตัดสักครึ่งถุงทิ้งอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะเหงาเกิน
เดี๋ยวมันเหงาเนาะคะกว่าเขาจะฟื้นตัวนี่ก็คือยากมากไม่ไม่ฟื้นก็คือตายเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่
ใช่ นะคะ
นี่แหละหากใครต้องการพันธุ์ของจันทบุรีก็ติดต่อมาได้เลย
ใช่เดี๋ยวตุ๊กจะทิ้งเบอร์คุณลุงไว้ให้นะคะเออเพราะว่า
เออ เบอร์ก็มีศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด ห้าลุงสมบูรณ์ป่าคาย
อ่า อืม ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆหรือใครสนใจอ่าพันธุ์นะคะหมอนทองถามคุณลุงสอบถามแล้วก็โทรถาม
ติดต่อมาได้เลย อ่า เออ ต้นความสูง
อือหือ
เมตรห้าสิบเซน
อือหือ
ราคาประมาณร้อยแปดสิบหรือสองร้อย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
นี่ค่ะเห็นไหมคะ ลุงเขา จำหน่ายต้นพันธุ์สวยๆออกไปแล้วมันจะมีต้นพันธุ์ที่ไม่สวยลุงเขาเอามาปลูก แล้วเพื่อนๆค่ะอย่าบอกว่าต้นพันธุ์ที่ไม่สวยนี่แซงหน้าต้นสวยไปแล้วค่ะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ใช่ เออฝั่งโน้นไปดู
ฝั่งนู้นปะ
เออ มาดูเลยไปรถมาลมพัดมันหัก
อืม
แห้มมั่งอะไรมั่ง ไอเราก็ คนซื้อเขาไม่เอาหรอกครับโอเคปลูกเอง
อืม น่าภูมิใจมากเลยค่ะลุง แถวหมู่บ้านนี้มีที่เขาปลูกกันก็อ้อมๆคุณลุงก็มีอยู่เจ้าหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ด้านข้างเหมือนกัน
ลุงสนันพรหมวัน
อืม
แปดสิบต้น
แปดสิบต้น นู่นค่ะอุ้ย ค่ะมาดูเคล็ดลับของคุณลุงนะคะหลังจากที่ลุงเขาถอนหญ้าออกหรือเอากิ่งมะม่วงออก
นี่นี่ดูนี่
โอ้โหอันนี้สองปีนิดนี้สองปีกับสามปีนะเพื่อนๆนะ
นี่แหละสิงหาก็เข้าสามปี
เออเดือนสิงหานี่สามปีว่างั้นเถอะเห็นไหมคะใต้โคนต้นของคุณลุงเขาไม่ได้ปล่อยให้ว่างคือไม่มีหญ้าแต่ว่ามีกิ่งต้นไม้กิ่งไม้กิ่งมะม่วงไม่ว่าจะเป็นหญ้าที่แห้งแล้วลุงเขาก็โกยเข้ามาแล้วก็เอ่อเอามาเป็นเพื่อเป็นจุลินทรีย์เพื่อเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เพื่อปกคลุมหน้าดินช่วงหน้าแล้งด้วยเนาะลุงเนาะ ของพวกนี้อย่างที่เราคุมเนี่ยช่วงหน้าแล้งมันช่วยช่วยช่วยกันแดดได้ดีไหมคะลุง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นปุ๋ยด้วย
อ๋อ เป็นปุ๋ยด้วยเมื่อย่อยสลาย
มันตายมาก็เป็นปุ๋ยย่อยลง
โอ้สวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆใบมีสะพรึงเลยนะอันนี้ แล้วช่วงนี้ลุงได้ฉีดอะไรบำรุงเขาด้วยไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่บำรุงปล่อยธรรมชาติ
ไม่มี ปล่อยธรรมชาตินอกจาก
เอาใจยากถ้าบำรุงอ่ะเป็นปุ๋ยเป็นยาใส่ก็ไม่ปัญหา
ใช่ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเหมือนเหมือนเด็กแล้วเนาะถ้าให้กินยาเยอะๆมันก็ต้องพึ่งแต่ยาอืมปล่อยธรรมชาติบ้างนะคะ
ใช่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  ใช่
ก็คือเราจะไม่ดักก็คือเราจะใช้วิธีแก้ไขเอาเมื่อเกิดปัญหาเนาะ อืมเนี่ยโอ้โหใบอ่อน
เนี่ยดูนี่เนี่ย ใบ น้อยออกดี
แตกยอดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะของคุณลุงนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหภูมิใจมากภูมิใจปีหน้าไม่เนี่ย จะได้กินแล้วค่ะแม่ตุ๊กจะมากินส่วนนี้
มาได้เลยปีหน้าเนี่ย
อ่ะลุงลุงขาไอ้ไอ้ตรงที่เป็นจุดเหมือนคล้ายๆสีลาลาไอ้สนิมนี่มันคืออะไรคะ
อันนี้ของธรรมชาติมัน
อ๋อแต่ไม่เป็นไม่เป็นไร
จริงธรรมชาติไม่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 ปัญหานะ
ไม่เป็นไรอืมก็ปล่อยให้ต้นเขาไอ้ช่วยเหลือตัวเองบ้างเนาะ
ใช่
ใช่มันจะได้ไม่
เหมือนเด็กนั่นแหละ
อืมเหมือนเด็ก
เด็กเลี้ยงดีไม่หึกแดดสักทีก็เข้าโรงพยาบาลไม่หยุด
ใช่ค่ะนะ
ลองอันนี้มันตากแดดมั่งอะไรมั่งต้นก็แตกมั่งมั่งอะไรไม่เป็นไร
อืม อืม
สมบูรณ์
สมบูรณ์ สวยมากค่ะ
นี่มันถ่ายติดต้นใหญ่ๆนี่มันทั้งมันดี โอ้โห
โอ้โห
บอกคุณแม่คุณเอ้ย เดี๋ยวต้องคลองกระเทียนเหนียวนั่นน่ะไปดูมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะสวนนั้นก็สวยใหญ่สวนใหญ่
เออสวย
นี่โอ้โหสวนนี้อันนี้แตกฉัดสวยมากค่ะนะทรงพุ่มทรงต้นและและมีกิ่งแขนงใหญ่แล้วนะคะคุณลุงเขาแต่งด้านในนี่
ใช่
กิ่งเล็กๆอันนี้สงสัยว่าลุงเขาก็ต้องเอาออก
เอาออกเอาออก
นะคะเออนี่ค่ะด้านในก็จะโล่งประมาณนี้นะคะโล่งประมาณนี้ แล้วโคนต้นนะ เออรากเขาลักษณะรากก็ลอยเนาะลุงเนาะ
ใช่
รากโคนต้นนี่ลอย นะคะ นี่ แล้วโคกการปลูกใหม่ๆนี้ลุงก็ยกโคกก็ไม่ไม่ได้เล็กเนาะ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กปั้นโคกไม่ไม่ให้เล็กก็คือให้ใหญ่เท่านี้
ถ้ามีรถไถเราก็ขึ้นเลยขึ้นแล้วก็
อืม
เสียบหลักแล้วก็ทำลายลง
อืม
ข้างๆมันอ่ะไอ้ตรงที่เราปลูกเอาไว้ แปลงนี้สวยเข้า
นะคะ
เนี่ยดูใบก็ดีเนี่ย
ใบสวยใบอ่อนเขียวมันเลยค่ะอันนี้ก็คือ ปีที่ห้าต้นนี้น่าจะเป็นปีที่ห้าเนาะลุงเนาะ
ปีที่ห้านี่ปีที่ห้า
นี่นี่นี่ต้นปีที่ห้านะคะเพื่อนๆนี่โอ้โห
เนี่ย
จะได้กินลูกแล้วค่ะหมอนทองทั้งสวนมีแต่พันเดียวก็คือหมอนทองใช่ไหมคะ
ใช่ พันเดียว
อืมหมอนทองนี่ทุกทุก ทุกทุกๆระดับคือจับต้องได้นะคะ
ใช่ใช่
ใช่ที่แม่ตุ๊กเคยเห็นสวนอันอื่นเขาปลูกหลินหลงพวกนี้สองอย่างเนี้ย
เออของดำไอ้ดำอะไรไม่รู้
ใช่ คนไทยอ่ะคนมีเงินเขาจะกินแต่ว่าคนพื้นฐานชาวบ้านทั่วไปอ่ะเขากินแล้วเขาไม่คุ้มเขาไม่ซื้อ
น้ำดำ แล้ว เมื่อวานนี้ไปดูสวนเขาเขาติดไม่มียุงกินดีอร่อยของตำบลศรีย้อย
อืม อ
เออนี่อยู่ของสำลังนี่สองสามสวน
ืม ค่ะ
เขาบอกว่ากินดีมากเลยเนื้อเหลือง
อื ม
กรอบ เส้นไม่มี
ไม่มีเส้นไม่มีเส้น
เออก็ลองทดลองดู
อ่าเราจะได้กิน
<laughs>
จากที่นี่แล้วนะคะที่นี่ดินในลักษณะดินของคุณลุงเป็นดินในลักษณะดินขี้เป็ดเหรอ
เออ เขาเรียกว่าดินขี้เป็ด
ดินขี้เป็ดก็คือมีมีทราย
อ่าเป็นทรายปูน
อืม ดินทรายปน
ทรายก็ไม่ใช่ทราย
เหมือนล้วนปนทรายไหม
ใช่ใช่
ใช่ล้วนปนทราย ตรงนู้นของคุณลุงก็อายุก็ประมาณเข้าสองปีเนาะ
ใช่สองปี
สองปีก็จะเริ่มเริ่มที่จะทยอยตัดต้นมะม่วงแล้วค่ะ
เออนี่มานี่ก็หน่อยนี่นี่
สวนลุงที่ภูมิใจจริงๆเลยค่ะอันนี้ก็แม่ตุ๊กมารอบที่สอง
นี่มามามุมนี้หน่อยนึง
อืม
ที่
มุมปลูกปลูกสองปี
เออการปลูกอันนี้ปีที่สองเหมือนกันนะปีที่สามเข้านี่
เออนี่ค่ะ
เนี่ยชุดเนี้ย
อุ้ยแต่ฝั่งนู้นสวยนะที่ว่าปีที่สองที่สามแสดงว่าตรงนู้นมัน
เนี่ยตรงเนี้ย
ถูกแดดไหม
ปีที่สามเข้านี่
ปีที่สามเดี๋ยวขอขยายไปไกลหน่อยนะคะปีที่สามเนี่ยท่วมหัวลุงแล้วนะคะเออ
ใช่สองเมตรกว่าแล้วสองเมตรห้าสิบแล้ว
นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะต้นสวยโคนต้นใหญ่นะคะลำต้นโคนใหญ่นะคะ
ใช่
นี่เห็นไหมคะ ลุงเขาใส่กิ่งมะม่วง ก็คือเรา
เรียกกิ่งมะม่วง
ลุงขาเวลาตัดกิ่งมะม่วงออกมาเราไม่ต้องรอมันแห้งเอามาวางไว้เลยใช่ไหมคะ
เอามาวางให้แห้งก่อนดีที่สุด
ก็คือเอามาวางไว้อย่างนี้เลยตัดตัดตัด
เออวางกองกลางไร่ให้มันแห้งดีๆแล้วก็ขยับเข้า
แล้วถ้าตัดลงมาแล้วมาวางเลยล่ะ
ก็ใส่เลยก็ได้ถ้าไม่มีมีเวลา
ใส่เลยก็ได้เพราะว่าใบมัน ใบมันไม่แน่นนะเนาะใบใบมันไม่แน่นเหมือนหญ้า
ไม่ไม่ไม่เราเอาเอา เอาต้นมันใส่ก่อนค่อยเอาใบยองบน
โอเคค่ะมันจะได้ไม่เป็นเชื้อราเนาะไม่หมักหมม
ใช่ใช่ ใช่
โอเค นี่อันนี้ก็ปลูกต้นคู่ <laughs> ลองปลูกต้นคู่แต่ต้นเดี่ยวก็สวยค่ะที่นี่นะคะ
นี่ดูนี่
อืมปีหน้าก็เปิดให้คนเข้ามาเข้าจองได
ใช่ใช่ใช่
้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะโอ้ยไร่ของคุณลุงนะคะ เนี่ยใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามเทคนิคดีๆในการ
เออไม่ได้หวงเลยเด้อมาได้เลย
ปลูก เออเห็นไหมคะคุณลุงบอกว่าเข้ามาเลยมาสอบถามได้เลยวิธีการปลูกทำยังไง
เออ จะหากันมาเยอะอยู่
ใช่ค่ะมีคนเข้ามาศึกษาการปลูกบ้างแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็ส่วนเนี้ยแม่ตุ๊กจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจค่ะสำหรับเจ้าของคนปลูกมาตื่นมามาเดินดูนี่ก็มีความสุขเลยใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ วันละสามรอบสี่รอบ
อ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ ทำมะม่วงกันโลละสองบาทสามบาท
เออ เห็นไหมคะเออ
เลยปลูกทุเรียนสับเขาไว้
ใช่ไหม
มะม่วงเราก็ไม่ได้ทิ้ง
อ๋อยังมีมะม่วง
เราก็ค่อยทำเอาออกทีละเล็กละน้อยไป
อืมฮึ นะคะนู่นก็มีป้าเดินดูป้าก็ช่วยก็ดีคุณลุงเขาก็มานอนที่สวนนี่แหละค่ะก็จะตื่นเช้ามาก็เดินสวนค่ะนะคะเดินสวนชมสวน
กลางคืนก็นอนอยู่นี่ก็ส่องดูแมงไม้แมงไร่
อืมช่วงนี้ก็จะ
ทำรั้วทำสวนแถวนี้แหละ
แสดงว่าช่วงนี้ก็จะเป็นแมงจีนูนกับเพี้ย
ใช่ใช่ลายแดง
เออลายแดงโอเคก็ยากำจัดแมลงลงไว้
นั่นแหละ ใช่
แต่ถ้าเป็นเชื้อราล่ะฉีดร่วมด้วยไหม
ได้
อืมแต่ถ้าทางดินลุงยังไม่ยังไม่ได้โรยยังไม่ได้ดู
ไม่ไม่
อืม
เราก็ดูดูหญ้าอ้อมต้นมันงามมันอะไรดีมันก็ดีพวกเนี้ย
อืม
มันอาศัยเขาอยู่ไงอาศัยรากหญ้ารากนั่น
ใช่ค่ะ
ไปถอนมากก็ไม่ดี
อืม เนาะก็คือคุมดินปะ โอเค ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวมาสอบถามเทคนิคดีๆและวิธีการคุมโคนของต้นทุเรียนของคุณลุงการใช้พื้นที่ให้แบบว่าการใช้เศษฟางไม้การใช้เศษ พืชหญ้าต่างๆที่เรามันแห้งแล้วมาทำปุ๋ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมฝากสวนนี้ไว้อยู่ในดวงใจแล้วก็ใครที่อยากรู้เคล็ดลับดีๆแล้วก็อยากสอบถามก็เข้ามาหาคุณลุงได้หรือเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดหกศูนย์เก้าสี่หกแปดห้า
อืมใครที่สนใจต้นพันธุ์ก็สามารถสั่งจากเบอร์คุณลุงได้นะคะ
ได้เลย
โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมฝากผลงานด้วยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่างๆที่มีทุกถ่ายทำขอบคุณที่รับชมค่ะ